อ้าวที่นั่งหาย
ไม่ใช่ฝั่งนี้
<laughs> อ๋อ ติดตัง
อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้พามาดูรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
อย่างนี้ตรงหลังที่แล้ว
อ่าใช่รถเก๋งหนึ่งคัน ราคาไม่ถึงแสน
ไปถึงแหลง
ใช่ราคาไม่ถึงแสนเป็นเกียร์ธรรมดา เล็กๆกระทัดรัดน่ารักน่ารักอ่าประหยัดน้ำมันด้วยอ่าเล็กๆกระทัดรัด ดูแล้ว โอเคนะน่าน่าแบบน่าน่าน่าใช้งานอยู่นะอ่านิสสันมาร์ช
ติดตังนะ
อ่านิสสันมาร์ชปีสองพันยี่สิบ
ปีสองครั้งที่สิบ
เกียร์ธรรมดา
เรียธรรมอา
นี่ เกียร์ธรรมดา อืมแอร์เออใช้ได้หมดนะ
ติอะอุอ่ำมากเหรอ
อ่าใช่ครับเป็นหน้าจอ แอล อี ดี อ่าหน้าจอสัมผัส กี่กิโลเอ่ยอ้าว ดูดูเลขไหมดูเลขไหมเจ็ดหมื่นกว่าโล
เอ๊ะมันเหรอ
เจ็ดหมื่นหกพันกว่าโล อ้าวและอีกอย่างนะนี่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  ซึ่งเราจัดการให้หมดแล้วเป็นกุญแจรีโมทของ
ปีโน่
นิสสันเองนะ
ติดหลัง
อ่าเป็นกุญแจรีโมทของนิสสันนะเป็นปุ่ม push start
พึ่มพึ่อา
นี่ปุ่ม push start อ่าไปลองดูห้องเครื่องกัน อ่าว่าจะ เป็นยังไงเครื่องนิ่มเนาะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเนาะ
ไม่ไม่ได้เพียงเลย
อืม ชิวๆเลยนะ อ่าดูดิเนี่ย อ่า อ่าเป็นไงเครื่องเงียบเดิมนะหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนแน่นอนกันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ รถบ้านด้วยอ่ะบอกไว้ก่อนเลยว่ารถบ้านนี่ดูน็อตเดิม อ่าน็อตเดิมโรงงานนะนี่หน้าเดิมคานเดิม เดิมทั้งหมด นะเดิมทั้งหมดเลยอ่าห้องเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลย อ่ะมาดูตัวรถกันว่า ตัวรถเป็นไงบ้าง ล้อแม็กขอบสิบห้า จุกๆล้อแม็กก็สวย อ่า สีดำ อ่า ริ้วรอยในการใช้งาน โอ้โหแทบไม่มีเลยอ่ะรถสวย
ทำไมเลย
อ่ารถสวยแม็ก หน้าหลังพร้อมยางปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณปี อ่า
ที่หาหาไม่เจอ
อืมหายางไม่เจอถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ประมาณปียี่สิบกว่า อ่าปียี่สิบกว่ายางตัวนี้นะ
ที่ที่
อ่าอ่าประมาณยี่สิบกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไร Baby in car นี่
เหรอ ไอ้รถนี้เท
<laughs> ในรถมีเด็กอ่าในรถมีเด็ก
รู้เพียงหรือรู้อะไร
เด็กไม่ใช่ อ่าเด็กอะเด็กเล็กเด็กเล็กเด็กเล็กอ่า
อ๋อ
ก็โอเคนะในรถมีเด็กอ่าในรถมีเด็กอ่าโอเคมานี่ครับไฟท้ายสวยๆ
เหรอ
นี่ รถตำหนิครับแทบไม่ค่อยมีอะไรเล็กน้อยเองนี่นี่นี่
ข้างหลังเลยไอ้
ได้เปิดได้เลยนี่ร่องรอยตามการใช้งาน อือหือ
โอ้
กว้าง
โอ้มีที่
เบาะพับได้อีกนะ
มีที่ครั้งแรกด้วย
ถูกต้อง อ่านี่ เบาะพับได้นะ นี่พับล่ามนะ อ่าพับล่ามไป แล้วเก็บของได้อีกอะไรอีกได้หมดเลย
ใช่หรือ
อ่า ถือว่า กระทัดรัด รถไม่มีชน บอกได้เลยว่ารถไม่มีชน
เออไม่มี
อ่ารถเดิมหมดดูสีสัน สวยเลย รถมือเดียว เออไม่ใช่รถมือเดียว รถสองมือ อ่ารถสองมือครับ
ของมือของใคร
อ่า
มือที่สาม
มืออ่าใช่ ถูกต้อง
เออ
อืม อ่า เป็นกระจกมือหมุน
หรือถึงออกกำลังกาย
อ่า ใช่ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา แล้วก็ตัวนี้เป็น standard อยู่แล้วคือมันเป็นมือหมุนอยู่แล้ว
ออกกำลังกายเอา
กระจกนิสสันทั้งหมดนะ กระจกรอบคันนิสสันหมดเลยนะ อ่ะนิสสันหมดเลยอ่ะ ก็คือกระจกโรงงานนะเอางี้ดีกว่า เนี่ยกระจกโรงงานนะรถไม่มีชนแน่นอน มาเลย อ่านี่ดู อ่าภาษีหกแปดด้วย กรกฎาหกแปด
เออแอะด้วย
อ่ากรกฎาหกแปดนี่นี่กระจกนี่นี่นี่ดูนิสสันนะ กระจกอ่ะ อ่ากระจกโรงงานเลย อ่า นี่รถสวยๆ อ่ารถสวยๆพร้อมใช้งาน อ่ะ มา โอเคแล้วเนาะ กับตัวรถแล้วก็ภายใน
โอเค
อ่า เสียงดังนิดนึง เสียงดังนิดนึง เพราะอยู่ติดถนน อ่า ร้านร้านอยู่ติดถนน อ่ะ มา นิสสันมาร์ช นิสสันมาร์ชปีสองพันยี่สิบ นิสสันมาร์ชปีสองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เครื่องหนึ่งจุดสอง เครื่องหนึ่งจุดสอง เกียร์ธรรมดา ปียี่สิบเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีแสนกว่าแล้ว
ปี แผงอ่ะแผง
แสนสอง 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 ไม่ขาย
เนี่ย แผงทอง
ไม่ขาย แสนสองอ่ะ
เหรอ
จะไปขายได้ไง แสนสองอ่ะ
แผงทองไม่ขาย
ไม่ขาย
แผงหนึ่ง
แสนหนึ่งก็ไม่ขายอันแสนหนึ่งไม่ขายอัน
เหรอไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขาย รถ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชน ไม่มีเฉี่ยวชน รถไม้เจ็ดหมื่นกิโล จะขายได้ไงอ่ะ แสนหนึ่ง แสนสอง ไม่ขาย เก้าหมื่นเก้าป่ะ
ข้าวหนึ่งข้าวโห
อ่า เอาไปเลย เก้าหมื่นเก้า ราคานี้จะต่อกันเลยเนาะ โอ้โห ราคานี้ รถปีใหม่เลย ใช้กันยาวๆ จุกๆเลย นะ เก้าหมื่นเก้าพันบาท เอาไปเลยราคานี้นะครับผม อ่า ถ้าเกิดเพื่อนใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสองแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าสาม ห้าสองห้าเก้า โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ครับ
สิบสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงแต่ว่าถ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้วผมไม่รับแน่นอนเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่รับแน่นอนแล้วครับขอพักผ่อนหน่อย
ของอย่างเดียว
ขอพักผ่อนหน่อย อ่า ขอพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าผมโทรกลับนะไม่ว่าจะโทรมาห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง โทรมาได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเช้าผมโทรกลับแล้วกันเนาะ เน้นโทรนะครับผม เน้นโทรนะ เพราะว่าถ้า คอมเมนต์เนี่ย บางทีมันไปแจ้งเตือนมันช้า
ขา
อ่า มันช้าครับ มัน มันอาจจะได้ไม่ทันใจอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เน้นเป็นโทรนะครับผม แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับผมก็ใต้คอมเมนต์เลย อ่ามีใต้คอมเมนต์ใช่ครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็อ่าฝากเพื่อนๆนะครับผม
ใต้คอมเมนต์
กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะ ราคาโดนๆรถสวยๆสภาพดีๆ และที่สำคัญนะครับผม จริงใจให้บริการตรงปกครับ
ตรงหก
ตรงปกแน่นอนครับ ตรงปกแน่นอนรถทุกคันนะ เราบอก ตามตรงเลย โดนไม่โดนเฉี่ยวไม่เฉี่ยว มาเจอยังไงอะไรยังไงเราบอกหมดนะเราบอกหมด โอเคครับผมยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม นิสสันมาร์ชอ่า เก้าหมื่นเก้าพันบาท เอาไปเลยครับผม ใช้กันจุกๆยาวๆ